สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับ ตอนนี้เราเกม Minecraft Mod กันอีกแล้ว กลับบ้านเถอะ กลับบ้าน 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 แต่แป๊บหนึ่งนะ เจอละ เมืองมันแสนสุข ปั๊บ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  เก็บเอาไว้เลยละกัน เจอพื้นที่อะไรสักนิดหน่อย อาจจะเจออะไรดีๆ นั่นน่าจะเป็น สิ่งที่ดีได้สำหรับเรา ตัว creeper ระเบิด ใส่ เกือบตาย โอ้พื้นที่ก็ตันได้แค่นี้แหละ แต่ละนี่ลึกสุด ยังไม่หมด คนมันยังไม่หมด เดี๋ยวเราสำรวจข้างบนก่อนแล้วกันนะ อ้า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 เออตกใจ ฉันเนี่ยนะฉันกลับบ้านละ <laughs> รอดมาได้ เรารอดเรารอด คือเราว่าเราไปประจนภัยดีกว่า <laughs> แล้ว หวังว่าจะไม่เจอ mutant creeper mutant creeper ไปกันต่อขึ้นได้ไหม ชาละวัน นั่นไงชาละวัน คุณแม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย แม่จ๋าช่วยลูกด้วย แม่จ๋า <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> เพราะฉันอยู่ห่างจากแก แกไม่เห็นฉันหรอก แกตาเซอร์ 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 ฉันไม่ต้องว่ายน้ำ แกตาเซอร์ แม่จ๋าช่วยลูกด้วย แม่จ๋า น่าจะเป็นตัวแม่เลยนั่นแหละ เออเออเออ ก็ได้ อยากโดนใช่ไหมอยากให้ข้าไปฟัดในน้ำกับแกไหมล่ะ เข้ามา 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 มา เข้ามา อืมอืมอืม เอาไฟของฉันในน้ำเนี่ย ไม่กล้า ไม่กล้าใช่ไหม นี่พวกมันอีกหนึ่งตัว นี่แหละฉันจะได้ตำนานชาละวัน ชาละวัน อืม เอออย่าเออ What the crocodile ถูกฆ่าโดย crocodile โอ้ my god นี่ฉันโดนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โดนจระเข้ตัวกระจ้อยลอย <laughs> ไม่น่าจะเป็นกระจ้อยแล้วแหละ ตัวใหญ่มาก ไปกันต่อ ไปกันต่อ แม่จ๋าช่วยลูกด้วย หนุ่มกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ เหนื่อยแม่น้ำฝั่งนู้น เราต้องเอาเจ้านี่ไปวางไว้นั่นเองนะทุกคน นี่เวสตูนเนี่ย เพื่อรอดจากเจ้าเข้และเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เดี๋ยวโดนเผาแดดตายไปซะ อืม อืม เจ้าเดี๋ยวถึงมันจะพังแล้วเราก็หาใหม่ได้ เชื่อมา ปะเรา ไปแถวที่วาร์ปแล้วจะเข้านรกเนเธอร์กันอีกรอบหนึ่ง ไปที่เนเธอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเซ ฉัน ฉันว่า ฉันว่าเรา ขุดนี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไปวางไว้ในนรกเลยแล้วกันเนาะ กลับไป โอ้ย มันทำอะไร เชื่อมันยังกลับมาเร็วๆ What? What the heck? What the เราไปเนเธอร์ไม่ได้แล้ว ศูนย์ศูนย์หนึ่งได้แตกไปแล้ว โอ้เราต้องเดินทางไปเองเหรอ โอเคงั้นเราขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ บาย